ฮัลโหลสวัสดีนะคะ มาวันนี้นิชามานำเสนอพื้น หน้าสิบสามนะคะ หน้าสิบสามยาวๆกันเลยนะคะ ยาวๆกันเลยนะคะ จากนี่นะคะ นี่นะคะ ไปนู่นเลยนะคะ นู่นเลยนะคะแปดเมตรสี่สิบนะคะสำหรับความยาวของพื้นนะคะ เออ พื้นจะเป็นไม้แดงนะคะ ไม้แดงปนไม้เต็งบ้างนะคะ ส่วนมากจะเป็นแดงนะคะ หน้าสิบสามนะคะ จะเป็นไม้แดงนะคะ หน้าสิบสามยาวแปดเมตรสี่สิบจะเป็นไม้แดงนะคะ นะคะ เสาก็จะเป็น เอ่อ มีรวมๆนะคะ มี แดงเต็งเนาะมะค่าแต้นะคะ รวมๆกันนะคะสำหรับเสานะคะ เสาทั้งหมดมีสิบสองต้นนะคะ ยาวหกเมตรนะคะ นะคะอ่าช่วงนี้นะคะก็ได้หมดนะคะสำหรับ พื้นแต่ว่าพื้นไอเป็นเสาเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เสาประดู่อะไรเงี้ย พื้นจะได้เฉพาะที่ปูนะคะ นี่นะคะ อย่างปูอย่างเงี้ยค่ะได้นะคะ เสาทั้งหมดสิบสองต้นนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ หน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ อ่าช่วงนี้ จะเป็น เต็งนะคะ เต็งปนแดงนะคะ นะคะ พื้นนะคะ ความยาวแปดเมตรสี่สิบทั้งหมดเลยนะคะ นะคะ หลังนี้กว้างยาวทั้งหมดก็ เอ่อ โอ้โหกว้างยาวเยอะเหมือนกันนะคะ กว้างแปดยาว เอ่อ สิบสองนะคะ ค่ะแปดกว้างแปดยาวสิบสองประมาณประมาณนะคะ เดี๋ยวต้องวัดอีกทีเนาะ โอเค หลังนี้สวยๆกันเลยนะคะ อ่าสำหรับราคาเดี๋ยวนิชาจะนำเสนอไปเนาะ โอเคนะคะ ค่ะไม้ยาวๆอย่างนี้หายากนะคะ ถ้าไม่ใช่ไม้เก่าโอ้โหแบบเก่ามากๆนะคะ คุณตาท่าน อายุมากแล้วนะคะ ที่ทำหลังนี้นะคะ นะคะ นะคะ ช่วงนี้จะเป็นไม้แดงเนาะ สวยค่ะ พอขัด ขัดปรับไซส์แต่งหน้าไม้แล้วโอ้โห รับรองว่าสวยนะคะ นะคะ ขัดแต่งโป๊ะโอ้โห แน่นอนนะคะ สวยงามจริงๆนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ นะท่านใดสนใจก็ ทักนิชามาได้นะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ไม้ยาวๆสวยๆหายากนะคะนะ สวยจริงๆ